สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับในช่องคุยสบายสบายสไตล์นายธนเดชนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่24 24แล้วล่ะนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำกันไปคุยกันไปเรื่อยๆมันมีประเด็นอะไรขึ้นมาเราก็มาคุยกันเราหาข้อมูลร่วมกันศึกษาพระร่วมกันพิจารณาร่วมกันนะครับผมมีอะไรดูให้ดูก็ดูแท้เก๊ไม่ได้สาระสำคัญราคาไม่ได้สาระสำคัญสำหรับผมดีผมก็ถือว่าเป็นบุญนะถ้าดีเพื่อนๆดูได้อะไรเยอะๆผมก็จะอาจจะมารีวิวและส่องให้เห็นเนื้อกันชัดๆอีกทีหนึ่งและทำคลิปพิเศษขึ้นมาตอนนี้ก็จะวัดนะวิธีคิดของผมเนี่ยก็คือจะดูว่าเพื่อนๆดูในรอบ1 เดือนเพื่อนดูพระอะไรนะมากที่สุดก็จะเอา1 2 3 4 5หาเรียงลำดับไปเรื่อยๆมาให้เพื่อนๆดูแต่ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นเดือนที่2 1 2 3 4 5อะไรดีก็จะกลับมารีวิวคืออาจจะดูพระซ้ำๆเดิมๆเพื่อให้มันเกิดความชำนาญไงและติดตาถ้าบางคนดูเยอะก็หมายว่าเขาสนใจเยอะก็อาจจะเป็นพระที่ดีก็ได้ถูกไหมครับนี่คือข้อคิดผมอะที่จะทำคลิปต่อๆไปส่วนพระที่มีอยู่ก็พยายามที่จะหาอะไรที่มันน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะทั้งเหรียญทั้งผงทั้งชินทั้งอะไรหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยพระหล่อพระเหรียญพระชินพระผงอะไรเนี่ยเอามาให้หมดที่มีอยู่นะพระบางพระเป็นพระกระแสสังคมที่สนใจก็เอามาให้ดูพระใหม่พระเก่านะครับก็ศึกษากันไปเรียนรู้กันไปการเรียนรู้การศึกษามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เรานะมีความรู้มากขึ้นเนี่ยเวลาเราจะไปเห็นพระเครื่องมันอยู่กับชีวิตเราประจำวันอยู่แล้วบางคนยึดเป็นอาชีพก็อาจจะสามารถที่จะสร้างฐานะสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกันมันอยู่ที่เรามันอยู่ที่การลงทุนของเรามันอยู่จังหวะของการตลาดบางคนแซวมาแล้วขาดทุนก็มีเก็บไว้ช่วงหนึ่งของลงมันก็เหมือนกันครับทุกอาชีพอะทุกการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงแต่สิ่งที่ไม่มีความเสี่ยงก็คือความรู้ไงเรียนรู้มากก็ได้รู้มากนะไม่เสี่ยงแน่เรียนเยอะๆก็ได้รู้เยอะดูพระเยอะๆก็ได้เยอะๆได้รู้ความรู้เยอะๆนะทุกวันนี้ครูบาอาจารย์เซียนท่านใหญ่ๆท่านเอามาให้เราดูเราได้เห็นนะเราเปิดคลิปไปดูเราก็เห็นเขาคือสมัยก่อนเขาก็ทำกันนานแล้วบางทีเนี่ยหลายปี5 ปี10 ปี5 ปีนะก็มีคลิปพวกนี้ออกมาแต่เราไม่ได้สนใจดูเขาไง เราไม่สนใจดูเขา นะเราก็เลยขาดการเรียนรู้ไงวันหนึ่งเราจะหันกลับมาเช่าพระ ตอนนั้นราคาพระอาจเมื่อ10 ปีที่แล้วบางเหรียญบางรุ่นอาจจะไม่ได้ราคาแพงมากมายเหมือนปัจจุบัน แต่เราไม่ได้เรียนรู้ไง เราไม่ได้สะสมไงเขาก็อยู่กับกลุ่มเซียนใหญ่ๆทั้งนั้น นะครับเขาสะสมก่อนเนี่ยเมื่อเขาสะสมก่อนเขาก็ต้องมีของมากกว่าเราอ่ะดีดีกว่าเราที่บอกว่า นะวันเนี้ยก็เลยจะมาคุยกับคำว่า พระแท้อยู่กับเซียน พระเท่านั้นเหรอ คือคำนี้ มันก็ได้ยินตลอดได้ยินบ่อยกับวงการพระเครื่องก็คือคำว่า โอ้พระแท้เขาอยู่กับเซียนทั้งนั้นแหละมันชาวบ้านอย่างพวกเรามันไม่มีหรอก ผมถามว่า ไอ้คำนี้ คำว่าพระแท้อยู่กับเซียนพระเท่านั้นเนี่ย มันมีโอกาสเป็นได้ไหม ผมว่ามันก็เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไงส่วนพระเก๊ก็อยู่กับชาวบ้านพวกเราไง หรือว่าบางทีใครมีพระแท้เขาก็ซื้อไงก็เหมือนกันผมถึงว่ามันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ที่อยู่กับเซียนน่ะ คุณเอาของที่ไม่ตรงกับเขาที่เขาสะสมอ่ะที่เขามีอ่ะ นะตอนนี้วงการพระเครื่องเรามีคนเล่นพระเนี่ยเป็นเซียนใหญ่ๆที่มีตู้พระเป็นพันคนอ่ะลองคิดดู พระองค์หนึ่งสมมติว่าอาจารย์หนึ่งในช่วงที่เขาทำนะบางทีทำ 3,000 องค์นะอย่างเกจิที่มีราคาพระเหรียญที่มีราคาเนี่ย นะครับ 3,000 องค์ 5,000 องค์ 10,000 องค์ 20,000 30,000 ก็อยู่ประมาณนะ ก็เลยอยู่กับใครอ่ะ เขาสะสมก่อนบางท่านเนี่ยสะสมมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไงสมมติมี10 คนก็10,000 องค์แล้วอ่ะ1,000 องค์อ่ะเก็บอ่ะ สร้าง 30,000 อย่างเงี้ย <laughs> ลองคิดดู นะแต่ถามว่าอยู่กับชาวบ้านมีไหมก็มี มันก็คงไม่มีใครที่จะไปเก็บพระ หลักหลายๆพันหลักนอกจากเขาสร้างเองอ่ะ <laughs> นะอันนี้คือคิดเอาแบบ common sense อ่ะ คิดแบบง่ายๆอ่ะ แต่ถามว่ามันอยู่กับเขาเยอะเพราะเขาสะสมก่อนเรา เห็นไหมเขามาโชว์เนี่ยโอ้โหแต่ละรุ่นเนี่ย นั่นคือของแท้ของเขาเก็บก่อนเขาเก็บมาก่อนเขาก็มีทุกแบบมีเป็นแบบแบบนี้มีกี่องค์มีกี่ร้อยองค์เป็นพันองค์ อยู่ในมือเขาเป็นเซฟอ่ะ นะมันเป็นลังๆอ่ะบางคน นั่นคือข้อเท็จจริงอ่ะเราต้องยอมรับไง เป็นไปได้ นะ เมื่อมันอยู่กับเขา แล้วมันเกิดมูลค่ากับเขามันเกิดราคากับเขาอ่ะเขาก็ ประกาศตามหาซื้อแหละ ให้ราคาสูงๆอ่ะ ที่เขามีอยู่เขามีอยู่แล้วแต่ก็อยากได้อีกไงเพราะว่า มีความต้องการทางด้าน การตลาดไงมีเมื่อคนต้องการซื้อเยอะเขาก็เอาไปขายเขาก็ได้ตังค์นะเขาก็รวยไง ที่เขาซื้อพระพวกนี้มาเริ่มต้นอาจจะหลักพันหลักร้อย นะ หลักหมื่นเดี๋ยวนี้เขาให้เป็นหลักแสนน่ะหลักหลายๆละเป็นล้านก็มีหลายๆล้านก็มีเพราะอะไร เพราะเขามีเขาก็ปล่อยได้เขามีตลาดของเขาไงมีความต้องการแล้วพระมันน้อยไง นี่ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวงการเราต้องยอมรับเลย ว่า พระแท้อยู่กับเซียนเท่านั้นอาจจะเป็นไปได้ไงอาจจะเป็นไปได้แต่ถามว่า มันอยู่กับชาวบ้านอยู่กับพวกเราพอมีไหมก็มีแต่ นะฮะอย่าคิดว่ามันเป็นของหาง่ายพวกนี้นะยิ่งมีราคานะครับ ยิ่งเป็นผลิตน้อยเนี่ยมันก็ย่อม หายากหายากราคามันก็สูงนี่มันเป็นหลักที่ผมคุยกันในคลิปก่อนๆเพื่อนๆลองไปฟังดูในเรื่องผลไปเรื่อง มูลค่าตลาด demand supply เป็นยังไงนะครับมันเป็นข้อเท็จจริงทั้งนั้นแหละที่คุยกันเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าผมมานั่งคิดเองมโนเองไม่ใช่ เพื่อนๆลองใช้หลักการพิจารณาเบื้องต้นแต่ถามว่ามันมีไหมมี อย่างผมนี่ผมมีแต่ละองค์ที่ผมให้ท่านดูผมมีแค่องค์สององค์แค่นั้นแหละผมก็เช่ามา ฮะ ดีมั่งไม่ดีมั่งก็ยังไม่รู้แต่ถามว่าในพิมพ์นี้แบบเนี้ยนะ มันก็มีอยู่ผมเก็บได้แค่องค์เดียวผมก็เป็นแต่ก่อนผมก็มีกำลังซื้อไงผมก็พอมี 40,000 50,000 องค์หนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน นะ ผมมีกำลังผมก็ซื้อผมทีผมไปเหมาพระเป็นหลายหลายร้อยองค์ก็มี บางรุ่นที่ผมชอบอ่ะผมก็เก็บไว้อยู่ทุกวัน เพราะผมมีกำลังไงณวันนั้นแต่วันเนี้ย ผมไม่ได้ขายออกหรือว่าสิ่งที่ผมมีอาจจะไม่ใช่ผมก็ไม่ได้ขายออกไปก็ ค่อยๆเอามาดูเอามาศึกษาดูเอาแงะออกมาดูที่ว่ามันพอมีราคาอยู่วันข้างหน้าว่าอาจจะปล่อยไปหมดก็ได้ ถูกไหมแต่เอาว่า พยายามดูและเปรียบเทียบกับของครูบาอาจารย์ของ เซียนใหญ่ที่ท่านให้เราดูให้พิมพ์มันตรงไหมความอันนี้มันน่าจะใช่ไหม ถ้ามันมีความน่าจะใช่แล้วเก็บถือไว้ก่อนถือไว้เรื่อยๆเอาไว้ดูไงบางทีมันเป็นความสุขทางใจเราก็ไว้ดู นะครับบางทีมีเงินบางทีกินไปก็หมดแล้วของพวกนี้มันหาซื้อไม่ได้หรอกไปอยู่กับมือเขาขายไป10,000ไปอยู่เขาขายเป็นแสนเป็นล้านกับณวันหนึ่งถ้าเราเรียนรู้ศึกษาและเราเข้าใจเนี่ยเราอาจจะเดินราคาได้มากกว่านี้อีก เพราะมันของสะสมมันของหายากเมื่อ demand supply มัน นะมันนั่นคือเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับของน้อยคนต้องการมากเนี่ยมันราคามันก็ต้องไปอยู่แล้ว แต่ของเลียนแบบถามว่าจะไปเรียนธรรมชาติเลียนแบบยังไงมันก็ไม่ตรงอ่ะมันก็ถึงบอกว่าพระแท้อยู่กับเซียนพระเท่านั้นอ่ะคนสะสมเท่านั้นอ่ะ ชาวบ้านทั่วไปก็ไปเจอแต่ตลาดนัดตลาดสดก็นั่นแหละเกลื่อนเต็มถนนในภาค สมเด็จขายองค์ละ100 200ในเว็บไซต์พระขายองค์ละ300 500ใน YouTube อ่ะที่ทำกันขึ้นมาขายกันนั่นแหละพวกเราก็จะได้ถ้าเกิดยังไม่ศึกษาเรียนรู้จริงๆแล้วก็ยังคิดว่า ตัวเองเก่งอยู่ก็ ไม่มีหรอกนะครับไปขายพระกันองค์ละ300 500 1,000 2,000นะยิ่งพระที่มันแพงแล้วบอกขายถูกอย่างสมเด็จขายองค์ละ500องค์ละ1,000นะมีกันเป็นหีบๆอย่างนี้ท่านเชื่อท่านก็ไปลองคิดพิจารณากันดูนะครับ พระองค์ละ100อย่างพระเกจิเหรียญเกจิดังๆของหายากองค์ละ300 500ขายกันเนี่ยท่านก็พิจารณากันดู นะ ท่านก็พิจารณากันดูนี่นะผมไม่ได้ว่าใครนะอาชีพใครอาชีพมันแต่ว่า ด้วยการเรียนรู้กับผมเนี่ยผมก็บอกว่า เราเรียนก่อนเราศึกษาก่อนให้มันเข้าใจ ว่าไอ้พระต้องรู้จักพระ อันดับแรกรู้ว่าพระแบบนี้มีไหม ในบันทึกหรือในระบบที่เขาบอกว่า นะครูบาอาจารย์เคยบอกมีไหมแบบเนี้ยพระแบบเนี้ย นะ มีการสร้างไหมเนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้ถ้ามีเราก็ มาถูกทางแล้วเฮ้ยมันมีการสร้างมันมี นะเนื้อโลหะแบบนี้เว้ยมันมีพิมพ์พระแบบนี้เว้ย เนี่ยเรามาถูกแล้วเราก็ศึกษาไปต่อ นะครับ นะ คำว่าพระแท้อยู่กับเซียนพระเท่านั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะสรุปก็คือว่าอาจจะเป็นไปได้ <laughs> แต่คำว่าแต่ก็คือถ้ามันสร้างมาเยอะ นะพระ 20,000 30,000 องค์เนี่ย หรือแล้วบางคนเนี่ยบางพิมพ์บางรุ่นสร้าง เป็นแสนองค์หลายคือช่วงหลังถ้าเป็นเหรียญยุค หลังๆมาก็สร้างหลักหมื่นขึ้นน่ะหลายหมื่นขึ้นน่ะนะครับ ยิ่งหลังๆมาเนี่ยโน่นเป็นแสนขึ้นก็มีนะ แต่ถ้าย้อนลงไป ลึกๆปีลึกๆหลัง 2,500 หรือว่าต้นปี 2,000 มันก็อาจจะไม่ถึงหมื่นอาจจะเป็นแค่หลักพัน ความหายากมันก็มากขึ้น นะเอา เข้าใจกันพอประมาณนี้ นะครับอาจจะมี แต่เราก็ต้องเรียนรู้ไงเมื่อไหร่เราขาดการเรียนรู้รับรองท่านก็ ของแท้ก็อยู่กับเขาหมดอ่ะ ดูไม่เป็นก็เสร็จเขาไงให้อยู่กับเซียนนะครับโอเควันนี้ผมมี เรามาดู วัตถุมงคลกันอีกดีกว่านะวันนี้เรามาดู เต่าเขาเรียกเต่าที่สวย นะเต่าตัวนี้เต่านี้สวยมาก นะเต่านี้สวยสวยมากเป็นเต่าเป็นหล่อเต่านะครับ หล่อโบราณนะ ของนะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน คือวิธีสังเกตการหล่อก็ถึงบอกว่า เราก็ต้องเข้าใจว่าผ้าหล่อหล่อนะหล่อก็คือหนึ่งอะผิวเห็นไหมเพื่อนเพื่อนดู นะ รูปลักษณ์ก็คือพิมพ์เนี่ยมันถูกไหมพิมพ์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามียันตรีนิสิงเหอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่า นี่คือมียันมีการเป็นหล่อไหมหล่อก็สังเกตอะไรหลุม นะกระบวนการหล่อเนี่ย จะเป็นหลุมๆนะกระแสโลหะเห็นไหมเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย นะกระแสโลหะ นะครับ นะกระแสโลหะการหล่อเป็นไงอย่างเงี้ย นะเห็นไหมเห็นไหม นี่คือข้อสังเกตดูพระหล่อนะมีหลุมมีกรวดบิดหลุมกรวดหลุมทรายอย่างเงี้ย นะครับตามด ต้องปรากฏ ในพระหล่อนะครับ คือถ้าจะมาปึ๊บเราก็ดูนะความลึกความคมมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับดูเหรียญดูอะไรก็แล้วแต่ความลึกความคมมีไหมเห็นไหม เพื่อนก็ดูนะครับเนี่ยมีคราบ นะ ขี้เบ้าไหมมีอะไรไหมเห็นไหม ความลึกความคมพิมพ์แบบนี้มีไหมอย่างเงี้ย นะคือเต่าของหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ มีหลายแบบหลายพิมพ์นะพิมพ์นี้มีไหมพิมพ์นี้ก็มีพิมพ์นี้สวยพิมพ์นี้จะเป็นเต่าที่สวยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเต่ามีหู ฮะ ตัวป้อมๆมีหู แต่ด้วย พื้นฐานอื่นใดก็คือนี่แหละต้องเป็นพระหล่อให้ดูให้เป็นพระหล่อ หล่อนะครับมีคราบสนิมมันอายุไง อายุของเต่านานหล่อนาน นะ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือดูกายภาพดูพระไม่ต้องไปดูอะไรที่มันลึกซึ้งไม่ต้องเข้าผมถึงว่าไม่ต้องไปเข้าเครื่องสแกนหรอก นะดูให้มัน เป็นวัตถุมงคลนะ นะอย่าให้มันเป็นวัตถุโบราณเลยไงถ้าวัตถุโบราณก็โน่นเอาไปส่องกระดูก นะครับไปส่องเหล็กอ่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆดูกระแสโลหะ ครับดูเอามาให้มันง่ายเวลาดูเราดูให้มันมันมีความ เป็นไปได้มีความน่าใช่ไว้น่าใช่นะความลึกเห็นไหมครับลึกล่องพวกนี้ต้องลึก นะครูบาอาจารย์สอนยังไงก็ดูตามครูบาอาจารย์นะ ตำรับตำราเห็นไหมครับมีความเป็นร่องเป็นลึกอย่างเงี้ยพิมพ์อย่างเงี้ย มันตรงพิมพ์เขาไหม คือมันเกิดจากแม่บล็อกน่ะมันมีการปั้นหุ่นเทียนขึ้นมาแล้วก็เทพอเทมันก็จะคล้ายๆกันนะครับมันไม่มีความแตกต่างกันมากหรอก นะมีการเห็นไหมท้อง ของเต่ารุ่นเนี้ยเขาเป็นเดียด ยันตรีนิสิงเหเห็นไหมยันเห็นไหมครับอันนี้คือยันที่ทำฮะเนื้อกระแสโลหะเพื่อนๆเขาเข้ามาใกล้หน่อย กระแสโลหะ เป็นไงเก่าไหมเห็นไหมฮะกระแสโลหะ มันฮะออกมาอย่างนี้ละเก่าและมีตะไบเก็บ นี่นะครับคือกระบวนการสร้างไงนะรอยตะไบเนี่ยตะไบเก่าตะไบใหม่เราก็ดูให้เป็น นะกระแสโลหะ เนี่ยครับ เพื่อนๆดู ตามด แสโลหะ หนีไม่พ้นนะครับวิธีอย่างเงี้ยก็คือหล่อ นะนี่คือการหล่อ ฮะตูดเห็นไหมช่อเขาก็อยู่ตรงนี้ เขาก็สบายเวลามันโดนนะสบายไปโดนสัมผัสมากๆมันก็จะเวลาโดนมือโดนสัมผัสโดน ก็ใจลื่นๆแหละนะผิวโลหะเป็นไงดูกระแสโลหะสินะ ได้ความเก่าไหม นะครับ นะพลิกดูได้หลายรอบครับพลิกดูพลิกไปพลิกเวลาเราดูพระเราส่องพระเราก็พลิกดู นะพลิกได้หลายรอบโอกาสที่มันจะเป็นพระที่แท้ที่ใช่เนี่ยก็มีมากถ้าเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้หาข้อมูลที่ถูกต้อง มันไม่ยากครับกับการเรียนรู้เนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องพยายามไงต้องหาเวลาต้องศึกษาให้มัน เยอะๆนะเขาไม่ได้บังคับว่าคุณจะเรียนวันละกี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราก็เรียนของเราไปแบ่งเวลาไปถ้าอยากจะเรียนรู้ว่า คือสิ่งที่ผมเคยบอกอะทุกครั้งเนี่ยนะฮะ กระแสโลหะเนี่ยเวลาผ้าหล่อเนี่ยเวลาเทลงไปมันก็จะมีกระแสมันใช่ไหม ไอ้อย่างเงี้ยมันปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่าเฮ้ยนี่คือการหล่อผ้านะ เนี่ยนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยสำคัญครับ กระแสพวกนี้ตามมด รอยบุ่มรอยเนี้ยกระแสพวกนี้ นะ ขี้บ้าเม็ดทรายพวกนี้ต้องเกิดนะ พวกนี้เห็นไหม พลิกนะครับดูเห็นไหมความสมบูรณ์เต่าองค์นี้สวยมาก ผมจะบอกว่าสวย ผมเล่นมาผมมีตัวเดียวแหละ ผมก็มีตัวเดียวที่เก็บ คำว่าเต่าเนี่ยนะแต่อาจารย์พระเกจิอื่นผมก็มีแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าพอมาดูเนื้อตัวนี้แล้วเว้ย มันเข้าตำราของหลวงพ่อเงินเพราะเวลาเราเข้าไปดู ในข้อมูลประวัติแล้วเต่าตัวเนี้ยนะ มันมีอยู่ในประวัติการสร้าง ยันนี้สิ่งนี้คือยัน ค้าขายนะพวกนั้น นะครับใครมีก็เอาไปเก็บค้าขายเนี่ยทำให้ร่ำรวย นะเนี่ยครับเพื่อน มันก็ดูกันแค่นี้ดูอะไร มันไม่ต้องไปถึงขนาดว่าเฮ้ย นะไปเข้าเครื่องสแกนให้มันไปเสียเงินเสียทองให้เยอะแยะหรอกเราเรียนรู้เราเรียนพอที่จะ เป็นข้อมูล เป็นสิ่งที่เสริมปัญญาเรา นะครับ ฉะนั้นนะคำว่าพระแท้อยู่กับเซียนทุกคนน่ะอยู่กับเซียนเท่านั้นมันอาจจะ เป็นจริงก็ได้ ถ้าเขาเป็นเซียนหลายๆคนรวมๆกันน่ะ เพราะท่านต้องคิดดูนะว่าเขาเก็บเนี่ยเขามีดูไปขึ้นไปดูพันทิปกันแล้วกันอักให้ห้างพันทิปนะมีร้าน ขายพระเนี่ยนะ เป็นร้อยเป็นพันนะ <laughs> และคนหนึ่งถ้าเขาเก็บพระอาจารย์หนึ่งอ่ะถ้าเขาสายที่เขาดูแลดูเขาสะสมกันเนี่ย คนละ100 องค์100 องค์ก็เกือบหมดแล้ว ฉะนั้นที่เราเอาไปขายแล้วเดินไปหาเขาเนี่ยเจอกันอยู่เนี่ย ถ้าดูไม่เป็นเลยเขาก็จะบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ยกกันเป็นสถานยกกันเป็นสถานนั่งรอคิวกันเป็นร้อยร้อยคิวไปยกไปดูแป๊บเดียวไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นี่แหละ สิ่งสำคัญจำผมไว้มันอาจจะเป็นจริงก็ได้พระแท้อยู่กับเขา อยู่กับเซียนเพราะหนึ่งเขาเก็บก่อนสองเขามีกำลังซื้อ เขาซื้อตั้งแต่ราคาถูกนะบางคนหลอกซื้อราคาบางคนไม่รู้ราคา นะไปเปิดขายทิ้งไว้ในเขาก็ไปเดินเจอในแผงพระแผงอะไรมั่งก็มีเยอะแยะไป เขาเก็บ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  นะเหมือนผมมาทุกวันผมก็มีพระเยอะแยะไปหมด ยุคที่เขาซื้อกันเยอะมัน หลักร้อยองค์ผมก็ซื้อ 40,000 50,000 องค์ละ300อ่ะ 400-500ออกจากวัดน่ะ หมื่นน่ะ ซื้อมาเป็นหลักร้อยองค์ก็มีหมดเงินไป 4-5 หมื่นก็มีเหมือนกันเพราะชอบไง คิดว่าจะมีตอนนี้มันไม่มีแล้วก็เก็บไว้ก็หลักเดียวกัน นะเพื่อนๆจำคำไว้ว่า พระแท้อยู่กับเซียนพระเท่านั้นน่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่เราก็ ศึกษาไปไงอาจจะเป็นของเราก็มี นะเราจะเจอของแท้ก็มีโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วค่อยเจอคลิปใหม่สวัสดีครับ